สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ลามไปไกล ล่าสุดอยู่ด้วยกัน ดราม่าไม่เว้นวัน บังแจ็ค โพสต์ภาพคู่กานต์ วิภากร บอกพี่สาวมาเยี่ยม ทัวร์ลงไม่เว้นแต่ละวันครับสำหรับบังแจ็คที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงคดีแตงโม รวมถึงเหล่าบรรดาบุคคลในวงการบันเทิงที่เคยมีกรณีกับบังแจ็คต่างออกมาถล่มยับเขาอีกครั้ง และต่างบอกว่าให้หยุดเลิกปั่นป่วนได้แล้ว แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะไม่จบแค่นี้ เพราะว่าล่าสุด Facebook แจ็ค เอ็น วาย ได้โพสต์ภาพที่นั่งทานอาหารร่วมกับกานต์ วิภากร ภรรยาเสกโลโซ พร้อมแคปชั่น พี่สาวมาเยี่ยม ไม่มีอะไรมากแค่ห่วง ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ดราม่าถล่มกันรัวๆอีกครั้ง ต่างก็บอกว่า เมกาอีหยังวะ บังเหมือนร้านแถวบ้านเลย และภาพเก่าเล่าใหม่ หรือภาพเก่านานละเป็นต้น ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ